สวัสดีครับ พบกับณัฐกิจนะครับกับ Google เอกสารนะครับ Google เอกสาร อี พี นี้ อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ เน้นย้ำไปยังการใช้เอกสารออนไลน์ทำงานร่วมกันได้นะครับ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม หน่วยงานหรือสถานศึกษาต่างๆ สามารถร่วมกันทำงานได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานที่และเวลา anywhere anytime ไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันในเนื้อหาของคลิปได้เลยครับ
ครับต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับมาถึง อี พี ห้า แล้วนะครับ เข้าไปยังงานเอกสารที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า Google เอกสารสำหรับครูนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปในโฟลเดอร์เจอไฟล์ที่มีชื่อว่าทดลองใช่ไหมครับ นี่คืองานที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เนาะ เกริ่นไว้แต่ต้นแล้ววันนี้เรามาเน้นย้ำไปที่เรื่องของการแชร์ไฟล์ เพื่อใช้ร่วมกันคลิกแชร์นะครับ วันก่อนใช้ร่วมกันอยู่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ การแชร์จะแชร์ได้เพิ่มเติมไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้จำกัดว่ากี่คนนะครับ เพื่อจะได้เข้ามาช่วยกันทำงานนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ เราจะพิมพ์เข้าไปเนี่ย เนี่ยศนพิมพ์ ก็เกิดชื่อเมลนะครับ ก็เลือกเข้าไปแจ้งเตือนพวกเขาก็คือส่งข้อความไปหานั่นเองว่าเรามีจุดประสงค์อย่างไรถึงจะได้แชร์ไฟล์ไปเนี่ยนะครับ พิมพ์ไปว่าช่วยแก้ไขเพิ่มเติมหน่อยครับ ทีนี้คนที่รับการแจ้งเตือนนี้ก็จะได้เข้ามาช่วยแก้ไขงานร่วมกันนะครับ ตรงนี้นะครับได้แชร์ไปแล้วสามคนด้วยกันทั้งผู้ที่คนหลักนะครับ แล้วก็ขอช่วยเพื่อนไปสองนะครับ โดยการส่งไปทางอีเมลมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ทุกคนที่มีลิงก์นี่เป็นการกำหนดไว้แล้ว Editor นะครับ ก็คือผู้ที่เข้าไปแล้วแก้ไขได้นะครับ อ่า อันนี้แสดงให้เห็นเฉยๆ มีสิทธิ์แค่อ่าน แสดงความคิดเห็น ผู้แสดงความคิดเห็น ผู้มีสิทธิ์อ่าน และก็สุดท้าย Editor นะครับ เข้าไปแก้ไขได้ด้วยนะครับ กำหนดสิทธิ์ไว้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้คนที่ได้สิทธิ์นั้นไปหรือเปล่า อ่า ลองเข้าไปใช้เนาะ เสื้อชมพูเนี่ย เป็นผู้ที่ถูกแชร์ไปให้นะครับ อ่า ล็อกอินเข้าไปนะครับ ลงทะเบียนเข้าไปใช้ปกติของตัวเองนะครับ แล้วก็ไปดูซิ มีอีเมลเข้ามาไหม ในเมื่อแจ้งเตือนมาแล้วใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ไปที่ที่เมลครับ อ่า Gmail เนาะ เข้าไปที่ Gmail ของเรา เสื้อชมพูนะครับ ตอนนี้นะครับ บทบาทของเสื้อชมพูนะครับ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไปเปิด Gmail ของตัวเองนะครับ เมื่อสักครู่เสื้อน้ำตาลได้แชร์มานะครับ มาแล้วยัง มาแล้วนะครับ เอกสารที่แชร์กับคุณนั่นแหละ เออ นี่แหละมาแล้ว ลองเปิดเข้าไปดูไหม เข้าเลยเนาะ เออเนาะ นี่คือหน้าเมลของเสื้อชมพูนะครับ ผู้ถูกแชร์ให้ ชื่อที่แชร์มาก็คือทดลองนะครับ ไฟล์ที่ชื่อทดลอง เปิดเลยดีกว่า อ่า เปิดเข้ามาแล้วเป็นไงครับ อันนี้ก็ทราบไป รับทราบ อ่ะ ทีนี้ไฟล์ที่ชื่อว่าทด ทดลองนะครับ รออยู่นะครับ เห็นแล้วยังเมื่อ เมื่อสักครู่เห็นแล้วยัง มีคำว่าเปิดอยู่เนี่ย อ่า นั่นแหละ คลิกเลย อ่า คลิกเปิด เปิดปุ๊บเห็นไหม ไฟล์เดียวกันเลย เออ ทีนี้ก็ท่านก็เลื่อน เลื่อนไป จะแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะ ใครแชร์มาเนี่ย ไปดูโปรไฟล์ อ๋อ เสื้อน้ำตาล แชร์มา เสื้อชมพูเข้าไปแก้งาน แก้อะไรดีอ่ะ จะพิมพ์ก็ได้ อ่ะ แทรกรูปภาพดีกว่า อัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเสื้อชมพูเนาะ อ่า เพราะเสื้อชมพูมีภาพจะแบ่งปัน เข้าไปร่วมทำงาน เอานี้แล้วกันไฟล์ภาพอ่ะ เข้าไปดูที่ภาพอะไรเอ่ย อ๋อ เสื้อชมพูช่วยทำปก อ่า ปกคลิปให้เสื้อน้ำตาล เสื้อน้ำตาลรออยู่ว่าดูขอดูหน่อย ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างปกที่สร้างของ อี พี สี่ อ่า อ่า จัดได้เนาะ ทำให้เล็กลง จัดกลางหน้ากระดาษได้นะครับ ตอนนี้เป็นการทำงานของเสื้อชมพูนะครับ อ่า อ่ะ พิมพ์ด้วยเหรอครับ อ่ะ เสื้อชมพูบอกว่าพิมพ์เข้าไปหน่อยนึง เพราะทำได้ทุกอย่างอ่ะ ทำได้ทุกอย่างเหมือนเจ้าของไฟล์เลย เพราะว่าเป็นการแชร์ใช้ร่วมกันนะครับ ให้สิทธิ์เป็น Editor นะครับ เป็น เป็นผู้ที่ช่วยกันทำได้เต็มที่เลย แก้ไขได้นะครับ Google เอกสาร พิมพ์อะไรอีกไหม พิมพ์อีก อ่ะ มาถึง อี พี สี่ แล้วครับ เออ โอเคครับ เสื้อชมพูแทรกทั้งรูปภาพทั้งพิมพ์ข้อความมาด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงเสื้อน้ำตาลที่เข้ามาดูงานและได้ข่าวว่าเสื้อชมพูแก้งานมาแล้ว อ่ะ เสื้อน้ำตาล ล็อกอิน เข้าใช้นะครับ ป้อน password เรียบร้อย เข้าไปดูไฟล์ที่ชื่อว่าทดลองนะครับ ว่าเสื้อชมพูทำอะไรมานะครับ เสื้อชมพูทำอะไรมา ตอนนี้อยู่ที่โปรไฟล์อยู่ในเมลของเสื้อน้ำตาลแล้วนะครับ ไปดูซิ เสื้อชมพูทำอะไรมา อ๋อ ทำอะไรมาเนาะ อ๋อ นี่ไง เอ๊ะ คิดว่ากระดาษเปล่าซะแล้วเชียว อ่านี่คือที่เสื้อชมพูทำมานะครับ เสื้อชมพูทำเสร็จแล้วก็ออกไปแล้ว ไปซื้อไปจ่ายตลาดแล้ว เสื้อน้ำตาลก็เข้ามาดูงานนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ การแชร์ไฟล์สำเร็จครับผม อย่าลืมไปทดลองทำกันนะครับ ในหน่วยงานของท่านนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับการเรียนรู้อย่างจุใจนะครับกับ Google เอกสารนะครับ เพื่อการนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนการสอนของพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ